สวัสดีครับ ฟูฟูเลิกงานแล้วนะครับ หลังจากที่ฟูฟูเลิกงานห้าโมงนะครับ หน้าที่ใหญ่หน้าที่หลักของฟูฟูก็คือเข้ามาดูความเรียบร้อยสวนนั่นเอง เพราะว่าที่สวนของฟูฟูเนี่ยเราจะมีดอกไม้แล้วก็มีแตงกวาของฟูฟูด้วยนะครับ นี่เข้ามาสำรวจใช่ไหมลูก ไหนแตงกวาฟูฟูอยู่ไหนลูกหืมเดี๋ยวไปดูแตงกวาฟูฟูดีกว่าครับ นี่ครับ นี่จะเป็นแตงกวาของฟูฟูที่ฟูฟูปลูกนั่นเอง นี่เป็นลูกแล้วนะ นี่ ไหน โอ้ นี่ไง นี่ไง เจ้าของสวนมาสำรวจ ไหน เจออะไรบ้างหรือยังลูกหืมโอ้ ไม่มี ไม่มีใครมาขโมยของฟูแน่นอน ไปดู ไปดู ไหน ไปดูดอกไม้ด้วยไปลูกไป เดินไปดูดอกไม้หน่อยไป โอ้โห เหมือนกระต่ายเลยนั่นน่ะ นี่ไง แล้วก็ ฟูฟูมาเก็บข่าด้วย <laughs> นี่ไง เก็บข่า ข่าของฟูฟู เดี๋ยวไปดูต้นข่ากันดีกว่านะครับ นี่ไง นี่ไง ข่าของฟูฟู สวนของฟูฟูนั่นเอง ดอกไม้เพียบเลยครับ อุ้ย มีน้องหมาไปด้วย <laughs> โอ้ เอ๊ะ ฟูฟูไปไหนแล้วเนี่ย อืม ห้องน้ำวันนี้ฝนตกครับ ห้องน้ำฟูฟูก็เปียก สงสัยฟูฟูต้องไปเข้าในบ้านแล้วล่ะ ไปเข้าห้องน้ำในบ้านแล้วลูก ฟูฟูมีทรายแมวอยู่นะ มันเปียกวันเนี้ย ฉี่ไม่ได้ <laughs> สำรวจ สำรวจสวน อืม โอเคครับ วันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับยอดกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ทุกทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปแล้วครับ